การใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย 1. การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ 1. ด้านการศึกษา เช่น ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ การลงทะเบียนเรียนออนไลน์ 2. ด้านสาธารณสุขและการแพทย์ เช่น การวินิจฉัยและรักษาโรค การทำซีทีสแกน 3. ด้านการเงินการธนาคาร เช่น การทำธุรกรรมออนไลน์ การแลกเปลี่ยนเงินตรา ด้านความบันเทิง เช่น เกมออนไลน์ การจองตั๋วภาพยนตร์ทางออนไลน์ 5. ด้านกีฬา เช่น สมาร์ทวอทช์ การจัดโปรแกรมแข่งขัน 6. ด้านการคมนาคม เช่น การค้นหาเส้นทาง การจองตั๋วเดินทางผ่านเว็บไซต์ 7. ด้านการใช้งานเครือข่ายสังคมออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม 8. งานภาครัฐ เช่น ระบบทะเบียนราษฎร์ ระบบบัตรประชาชนอิเล็กทรอนิกส์ 2. ข้อควรระวังในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ 1. ไม่ควรระบุข้อมูลส่วนตัวมากเกินไป 2. ไม่ควรโพสต์ข้อความที่ชี้ชวนให้มิจฉาชีพเข้าถึงตัวเรา 3. ไม่ควรโพสต์ เผยแพร่ หรือแชร์ข้อความ รูปภาพ วิดีโอที่ทำให้ตนเองหรือผู้อื่นเสียหาย 4. ไม่ควรเผยแพร่ข้อมูลทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวหรือที่ทำงาน 5. ไม่ควรไว้ใจหรือเชื่อใจคนที่รู้จักผ่านอินเทอร์เน็ต 3. ประเภทของลิขสิทธิ์ 1. งานวรรณกรรม 2. งานนาฏกรรม 3. งานศิลปกรรม 4. งานดนตรีกรรม 5. งานสิ่งบันทึกเสียง 6. งานโสตทัศนวัสดุ 7. งานภาพยนตร์ 8. งานแพร่เสียงแพร่ภาพ 9. งานอื่นใดในแผนกวรรณคดี แผนกวิทยาศาสตร์ 4. ผลงานที่ไม่ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ รายงานข่าวประจำวัน รัฐธรรมนูญและกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ ประกาศ คำชี้แจง คำสั่ง คำพิพากษา ความคิด ขั้นตอนหลักการ การค้นพบ 5. การได้มาซึ่งลิขสิทธิ์ 1. ผู้สร้างสรรค์ได้สร้างขึ้นในฐานะพนักงานหรือลูกจ้าง 2. ผู้ว่าจ้าง 3. ผู้ดัดแปลง 4. กระทรวง ทบวง กรม หรือหน่วยงานอื่นใดของรัฐหรือของท้องถิ่น 5. ผู้รับโอนลิขสิทธิ์ 6. การใช้ผลงานโดยไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ 1. ให้เครดิตกับเจ้าของผลงาน 2. ห้ามนำไปใช้สร้างรายได้ 3. จ่ายค่าลิขสิทธิ์หากต้องการใช้ 4. สรุปเนื้อหาให้เป็นสำนวนของตนเอง 5. ให้ระบุข้อความว่าไม่มีเจตนาละเมิดลิขสิทธิ์